สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพบกับเรานะคะช่องนะคะน้องแอนรถถังนะคะ
ดูแล้ว ดู เรียกเรียก
นี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
เรียก
ตัดชุดนะคะ ให้คนสวยนะคะ
อะไร
ได้ใส่นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ น้องแอนขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ
โอ้ดู
้ ย
ก่อน
สวยมากค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ
ดูก่อน สวัสดีค่ะ
ก็นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะไปยังนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ตัดชุดสวยๆนะคะ ให้คนสวยนะคะ ได้ใส่นะคะ ดูนะคะทุกท่านค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลย นี่นะคะ
นี่จะช่วยเลยจะนวด
นี่นะคะให้ดูมุมทางด้านหลังบ้างนะคะ
นี่มุดดีไหม
อ้าวปากเร็ว
ไม่ได้นะ
โอ้ยตกไหม
สวยงามมากเลยนะคะ
มาว่าเราดีเลย
แต่ง
ได้มุดดีเนี่ย
ใส่ครบเครื่องเลยนะคะ
โอ้สวยมากเลย
สวยงามมากเลยนะคะ ดูนะคะทุกท่านค่ะ
มาทางนี้เร็ว้
โอ ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ดีใจไหมคะคนสวย
โอ้ดีใจค่ะ
โอ้เวลาไปออกงานนะคะ คนสวยก็ได้มีชุดใส่แล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะโอ้ยดูนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เลยมา
ผู้ใหญ่ใจบุญมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ดีใจนะคะ แทนน้องแอนมากๆเลยนะคะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
น้องแอนดีใจไหมคะน้องแอน
สวัสดีค่ะเนี่ยฮะ
โอ้ยดีใจค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอ
ขอบ้คุณค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ดูนะคะ
จับทางไอ้นี่เพี้ยนนี่ของกลางห้อง
พริ้วเลย
ด่าอันเลยเอ้า
มา
เออเดินมาทางไหน อยู่นี่ กันอะมวย ครับกราบขอบคุณมากนะครับที่ท่านเมตตาน้องแอนครับ
ค่ะ ได้ชุดสวย
ได้ตัดชุดให้น้องแอน น้องแอนกราบขอบคุณมากๆนะครับครอบครัวน้องแอนขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ดีใจมาก
ขออยู่เย็นเป็นสุขคิดถึงไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผมรวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
แอนสวัสดีค่ะสวัสดีแม่เราเร็ว
เอาแอนสวัสดีคุณแม่หน่อย
เดี๋ยวมาเร็ว
ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อน
เร็ว ได้ชุดสวยแล้วดีใจมาก
สวัสดีค่ะ
เอ้
ขอบคุณค่ะ
ย สวยงามมากๆเลยนะคะ
พี่
สวยงามมากๆเลยค่ะ คนสวยของเรานะคะ
ไอ้จอนไอ้
ไอ้บุญจ้าไหม
เสียจีวะ
เอาคนสวยจ้าสวัสดีค่ะ สวยมากเลย
<laughs>
เอากล้วยนั้นมันเด็ก
สวยงาม สวยงามมากเลยนะคะ คนสวยนะคะ ใส่ชุดไปนะคะ โอ้ สวยงามมากค่ะ ดูนะคะ ใส่ขานะคะ เรียบร้อยนะคะ ใส่
ว่าคนอื่น
คอนะคะ ใส่ เขาเรียกอะไรนะ ตุ้มหูหรือเปล่า <laughs> ดูนะคะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็คลิปนี้นะคะ ก็นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ